Exenoy Zons? What? Ooh, Kinza.
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Your Sim Flower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปของเราในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันกับอะไรที่เรียกได้ว่า ไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่องของเราก็คือ บ้านเรือนไทยนะคะ วงเล็บประยุกต์ก็บ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ในล็อตที่ชื่อว่าอิสดา Riverfront นะคะ ก็เข้าใจว่ามันน่าจะอ่านว่าอิสดาเนาะก็จะเป็นล็อตที่มาในมาพร้อมกับเมืองโทมารังนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่มาพร้อมกับภาค Foreign เนาะก็จะเป็นภาคเกี่ยวกับการทำบ้านเช่าห้องเช่าต่างๆ ซึ่งเขาก็จะมีความ represent culture ของอ่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะอันนี้ก็ไม่ได้ข้อมูลมาจากไหนแต่เป็นข้อมูลที่ดิฉัน assume เอาเองนะคะว่าเขาน่าจะเอาไอเดียในการทำ setting ในธีมของแพ็คเนี่ยมาจากอ่าภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะก็ล็อตล็อตนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นล็อตที่ติดริมแม่น้ำเนาะก็จะเป็นล็อตที่มีความเป็นท่าน้ำลงไปทุกคนลงไปตกปลาได้ ก็ถ้าซิมของคุณมาอยู่ซิมของคุณก็จะสามารถตกปลากันได้แบบช่ำๆนะคะ เหมือนในวิดีโอต้นคลิปที่เราอ่าเอาซิมไปลองตกปลามาเลยก็ประมาณนั้นนะคะ ก็บ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็น request ของคุณผู้ชมนะ ก็คุณผู้ชมเขาก็ request มาว่าอยากได้บ้านทรงไทยนะคะ บ้านทรงไทยที่มีความเป็นบ้านต่างจังหวัด มีความเป็นบ้านอ่าในแถบชนบท มีความเป็นบ้านครัวใต้ถุน มีโอ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เราก็ทำมาหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งไม่ได้มีโอ่งนะคะ แต่มีครัวใต้ถุนก็หวังว่าจะพอถัวเฉลี่ยกันได้ เพราะว่าดิฉันหาโอ่งไม่ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชม <laughs> ก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงไทย หรือเป็นบ้านที่มีความเกี่ยวข้องกับอะไรไทยๆหลังแรกของเราเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่เคยสร้างมาก่อนเลย ไม่เคยสร้างมาก่อนเลยทั้งในอ่าหน้ากล้องหลังกล้องหรืออะไรก็ตามแต่ หรือตั้งแต่เกิดมาดิฉันไม่เคยสร้างบ้านทรงไทยมาก่อนเลย ก็เพราะว่า อืม ในหัวของเราเนี่ย อะไรที่มันเป็น traditional อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็น architecture ในลักษณะของความเป็นแบบดั้งเดิมแบบโบราณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนมันก็จะมีความยากมีความท้าทายในแบบของมันเนาะ ซึ่งบ้านทรงไทยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีความท้าทาย ไม่ได้น้อยไปกว่าบ้านที่แบบเป็น traditional ญี่ปุ่น เป็นจีน เป็นบ้าน Victorian ของฝรั่งเลยเนาะ ก็บ้านทรงไทยก็มีความยากเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยก็ตามนะคะ เราก็เลยอ่ามาวันนี้เราก็เลยมาทำบ้านในลักษณะที่เป็นทรงไทยประยุกต์เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไทยที่เป็นไทยแท้อะไรขนาดนั้นก็จะเป็นบ้านไม้ผสมปูนนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นความแบบบุพเพสันนิวาสอเจ้า ไม่ได้เป็นบ้านลักษณะนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นไทยแท้ซะทีเดียวก็เพราะว่า เราไม่ค่อยยังไม่ค่อยมั่นใจใน skill ตัวเองเนาะที่จะทำบ้านที่เป็นไทยแท้เราก็เลยแบบว่าเออไหนมาลองมาลองเชิงกับบ้านที่เป็นลักษณะนี้ก่อนไหมนะคะ ก็นอกจากว่านี่จะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราเคยสร้างที่เราได้สร้างบ้านที่เป็นลักษณะไทยๆแล้วเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่เราได้ explore ลงไปดูในส่วนของ detail ของเฟอร์นิเจอร์ที่มากับภาค Florence นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยจริงๆ หลังจากที่เราซื้อแพ็คนี้มาดองแบบไม่ค่อยได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่มาหลายเดือนมากๆเลยทุกคนคือเหมือนเราซื้อแพ็คนี้มาเพื่อแบบเอาไว้เก็บไว้ใน ไอ ดี เฉยๆคือสะสมไว้เฉยๆทุกคนคือ คือเราไม่เคยมาแบบสำรวจเลยว่าแพ็คนี้มันมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างมีฟังก์ชันอะไรบ้างแบบจริงจังนะคะ นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของเราเลยเหมือนกัน ก็คลิปคลิปนี้นะคะ อาจจะมีการมุมใช้มุมกล้องที่อาจจะดูแปลกประหลาดไปบ้างดูตัดสลับกันไปสลับกันมาบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าอ่ามันเป็นครั้งแรกของเราที่เราได้มาสำรวจเฟอร์นิเจอร์จากแพ็ค Florence เนาะเพราะฉะนั้นแบบเวลาที่เราสร้างๆไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบเอ๊ะอันนี้คืออะไรนะ อันนั้นคืออะไรนะ เอ๊ะอันนี้เจออันนี้เอาไปวางตรงไหนดีนะ มันก็เลยจะมีการแบบว่าวับไปวับมานิดนึงเนาะเพื่อแบบมีการแบบเออลองการวางของหลายๆอย่าง แล้วก็อาจจะแบบเจออะไรน่าสนใจก็เอากลับไปวางที่จุดๆนั้น ก็เลยแต่งห้องห้องนึงไม่เสร็จสักทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะก็ห้อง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 นี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าเราจะมีการใช้เคาน์เตอร์จากภาค Spa Day เนาะซึ่งเดี๋ยวจะมีการไปเปลี่ยนเป็นเคาน์เตอร์จากภาค Florence ที่หลังนะคะ เพราะว่าเราอยากให้บ้านหลังนี้เนี่ยเรามีการเน้นใช้เฟอร์นิเจอร์จากภาค Florence เป็นหลักเลยก็เป็นการออกจาก comfort zone ของเราเนาะที่ได้มีการทดลองสร้างบ้านในสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็ทดลองใช้เฟอร์นิเจอร์แบบที่เราไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ก็บ้านหลังนี้จะใช้แพ็ค Florence อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ Florence เยอะมากๆ ก็ถ้าใครไม่มี Florence เนี่ยก็คือต้องแบบขอขอข้ามไปเลยนะคะ skip ข้ามไปเลยไม่งั้นของของคุณจะหายไปแบบเหมือนคุณสร้างบ้านใหม่ทั้งหลังอะเออประมาณนั้น ก็จะมีการใช้แพ็คอื่นบ้างนะคะ ประปรายอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีการใช้กระเบื้องผนังจาก Home Chef Hustle นะคะ แล้วก็จะมีแบบชั้นวางของจาก Tiny Living บ้าง แต่ว่าอ่ามันมันน้อยมากๆเลยทุกคนเปอร์เซ็นต์ของแพ็คอื่นที่ได้มีมาที่ได้มามีส่วนร่วมในบ้านหลังนี้ก็คือน้อยมากๆ ก็ถ้าทุกคนมี Florence เนี่ยก็จะสามารถแบบว่าเล่นโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นได้แบบที่โดยมีของครบอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างแน่นอนนะคะ ก็อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเรามีการจัดพื้นที่ในส่วนของ living ส่วนของ dining แล้วก็ส่วนของห้องครัวกับห้องน้ำไว้ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยเราจะทำเป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องทำงานเนาะ เพราะว่าอืมเรารู้สึกว่ามันเป็น floor plan ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสม เราคิดว่าถ้าเป็นบ้านไทยโบราณเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้โบราณนี่ดิฉันก็ทำเป็นประยุกต์มา ก็เขาไม่น่าจะเอาห้องน้ำไปไว้ชั้นสองใช่ไหมทุกคน เราก็เลยโยกเอาทุกอย่างเนี่ยมาไว้ชั้นล่างหมดเลยเนาะ ก็ ทุกคนจะเห็นว่าลักษณะ floor plan เนี่ยมันจะเป็นแบบอ่า open air มากเลยทุกคนก็คือเป็นบ้านในลักษณะที่มีความ interior กับ exterior เนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวทุกคนคือไม่สามารถที่จะจำแนกแยกได้เพราะว่ามัน open air มากมันโล่งมากเลยทุกคนคือตอนที่เราสร้างเนี่ยเราก็คิดอยู่อย่างเดียวเลยคือว่ามันต้องยุงเยอะมากแน่ๆเลยทุกคนตอนกลางคืนอ่ะมันต้องยุงเยอะมากแน่ๆเลยแล้วมันก็น่าจะต้องร้อนมากๆแน่เลยทุกคนอืมหรือเปล่าหรือมันจะมีลมแม่น้ำไม่แน่ใจอืมแต่เป็นบ้านที่เป็นลักษณะของ exterior กับ interior เนี่ยไม่ได้มีส่วนแบ่งที่แบ่งแยกกันชัดเจนนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบ้านสไตล์ที่ใหม่มากๆสำหรับเราเนาะก็ใช้เวลานานไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มีขนาดใหญ่นะคะก็จะเป็นไซส์แค่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเองแล้วก็ตัวอย่างที่เราบอกว่าตัวของ exterior กับ interior เนี่ยมันมีความอ่าไม่ได้แยกกันเราก็เลยทำเหมือนแบบว่าไปพร้อมๆกันได้เนาะอันนี้เราก็เอาต้นไม้มาวางนะคะก็ในส่วนของต้นไม้ในส่วนใหญ่จะมาจากภาค Jungle Adventure นะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่มีความเป็นแถบ tropical เนาะประมาณนั้นก็เอามาใส่นะคะมันจะมีความต้นกล้วยต้นมะพร้าวต่างๆเนาะอันนี้ก็จะทำทางเดินที่เป็นแพทที่จะเชื่อมลงไปถึงท่าน้ำด้านล่างนะคะที่เป็นแม่น้ำเนาะอืมก็นอกจาก Forest แล้วเนี่ยก็จะมี Jungle อีก Adventure อีกอันหนึ่งนะคะที่ใช้เยอะนะคะแต่ว่ามันก็จะแค่ landscape เนาะถ้ามันถ้ามันหายไปถ้าทุกคนไม่มี Jungle Adventure จริงๆเนี่ยก็อาจจะแบบไปประยุกต์ทำเป็นต้นไม้แบบอื่นได้เนาะแต่ว่ายืนพื้นเลยเนี่ยเราขอแพ็คนี้ไว้นะคะบังคับ Forest นะคะถ้าไม่มี Forest อย่าอย่าโหลดไปเล่นนะคะทุกคนไม่งั้นหายหมดหลังอ่ะอืมอันนี้เราก็เอาต้นไม้มาวางนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องสารภาพตามตรงเลยเนี่ยว่าเราแบบว่าไม่มีไอเดียเลยว่า landscape ของบ้านทรงไทยเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงตอนแรกเราเนี่ยเราดีไซน์ภาพในหัวไว้เนี่ยจากการที่เราหา reference จาก Pinterest ต่างๆนะคะเราคิดไว้ว่าเออจะทำเป็นสวน feel เศรษฐกิจพอเพียงดีไหมจะทำเป็นอ่า feel สวนดีไหมสวนแบบมีฟาร์มผักดีไหมแต่ว่ามันรู้สึกว่าแบบเออไม่ไม่ไม่น่า work เพราะว่าพื้นที่ของล็อตนี่มันไม่ได้ใหญ่มากแล้วเราก็แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือแล้วเราก็เลยทำเป็นสวนแบบเออเอาแบบปกติตามที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่โดยที่เน้นไปที่การใช้ต้นไม้ที่มาจากแบบว่าดูเป็นอะไรที่มันเป็นเขตเมืองร้อนอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะก็เอามาวางผสมกันนะคะจะไม่ได้วางให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะเราอยากให้มันมีความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบๆของล็อตนะคะทุกคนจะเห็นว่ารอบๆของล็อตเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ประมาณนึงเนาะซึ่งก็ไม่ได้วางเป็นระเบียบมากเราก็จะแบบทำให้มันดูกลมกลืนกับภูมิทัศน์โดยรอบแล้วกันนะคะก็บ้านหลังนี้เนี่ยถึงเราจะทำเป็นบ้านที่มีความดูเป็นไทยบ้านประมาณนึงแต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นบ้านที่มีความเป็นไทยบ้านประมาณขนาดนั้นนะคะก็คือจะเป็นบ้านที่มีความเป็นเหมือนเราอยากให้มันได้ feel เป็นของบ้านพักบ้านเช่าทุกคนบ้านบ้านเช่าบ้าน Airbnb ต่างๆที่แบบเปิดให้ชาวต่างชาติเช่าเนาะมันก็จะมีความเป็นกึ่งกึ่งโรงแรมรีสอร์ทประมาณนึงก็ดูจากเฟอร์นิเจอร์ของภาค Forest แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความ fit in กับความเป็นโรงแรมความเป็นรีสอร์ทอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะเป็นบ้านแถวแนวแบบอ่าชาวบ้านหนึ่งอยู่จริงๆดูแบบดูเป็นบ้านที่แบบว่า มันไม่ได้เป็นบ้านไทยบ้านนะทุกคนมันไม่ได้เป็นบ้านที่ดูเป็นคนไทยอยู่จริงๆขนาดนั้นด้วยลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเรารู้สึกว่าอ่า ตัวของ ไอเนี่ยทุกคนเราไม่ได้ใส่ไอ้นี่ไปให้ทุกคนไอ้นี่ทำไมอยู่ดีๆถึงนึกสิ่งสิ่งนั้นไม่ออกสิ่งนั้นสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นคือเครื่องซักผ้าใช่เราใส่เครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าเข้าไปคือเราไม่ได้ใส่อะไรที่มันดูเป็นไทยแท้แบบ เราตักผ้าเข้าไปทุกคนคือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยเราเขาก็จะไม่ชอบใส่เขาก็จะไม่ชอบใช้ตัวเครื่องอบผ้าใช่ไหมทุกคนเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รับรับทราบตรงกันว่าแดดแรงมากแล้วก็ร้อนมากๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยใช้เครื่องอบผ้ากันเหมือนกับประเทศแถบเมืองหนาวเนาะแต่ว่าบ้านหลังนี้เราก็จะมีการใส่เครื่องอบผ้าและเครื่องซักผ้าเข้าไปทุกคนนะคะจะไม่ได้ใส่ราวตากผ้าแบบ ไทยบ้านไทยเดิมเข้าไปเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ามัน มันแบบ ที่ไม่พอด้วยก็ส่วนหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งคือเออเรารู้สึกว่ามันเป็นไหนๆมันก็มาเป็นทรงเหมือนบ้านรีสอร์ทบ้านเช่าขนาดนี้แล้วอ่ะเราก็เลยใส่เป็นเครื่องอบผ้าเข้าไปแทนนะคะจะไม่ได้ใส่ราวตากผ้าเข้าไปเนาะอันนี้เราก็จะขยับมาสู่การตกแต่งในส่วนของชั้นสองนะคะก็อันนี้เราจะใช้เตียงเซตเตียงเซตตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มาจากภาค Foreign หมดเลยนะคะก็ทุกคนจะเห็นว่าเรามีการวางคอมพิวเตอร์เข้าไปด้วยก็จริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวคอมพิวเตอร์อันนี้จะมีการไปเปลี่ยนทีหลังนะคะเพราะว่าตอนที่เรา play test gameplay ของบ้านหลังนี้เลยเนี่ยเราจะบอกว่าของมันหายทุกคนเราไม่รู้ว่าเราไปทำอีท่าไหนแต่ว่า ของตกแต่งอะทุกคนมันแบบมันหายหมดบ้านเลยมันแบบว่ารูปภาพก็หายหนังสือหนังหาโคมไฟมันหายหมดเลยทุกคนเราก็เลย ต้องมาแบบ วางของใหม่ทุกคนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ skill ปลดล็อกหรือ skill ทางอาชีพอะไรบางอย่างในการได้รางวัลนี้มานะคะก็ พอเอาเราเอาซิมเข้ามา test ในบ้านแล้วเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะวางมันกลับเข้าไปได้แล้วทุกคนเพราะว่าซิมของเรามันก็ไม่ได้ไปปลดล็อก skill นั้นมาเนาะก็ เราก็เลยเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นโน้ตบุ๊กแทนคือเราก็ไม่อยากที่จะแบบย้ายซิมตัว test ของเราออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็เอาคอมเครื่องเดิมมาวางเนาะเราก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็น โน้ตบุ๊กแทนนะคะแบบที่ทุกคนเห็นในวิดีโอต้นคลิปเนาะก็ เราก็คิดว่ามันมันก็ make sense ดีนะเพราะว่าถ้าเราเป็นฝรั่งที่เราแบบมา vacation เนาะเราก็คงจะไม่พกคอมเครื่องใหญ่ๆมาหรอกเราก็คงอย่างมากก็คงจะพกโน้ตบุ๊กมาทำงานอะไรประมาณนั้น ก็อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเราได้มีการเปลี่ยนเคาน์เตอร์ห้องครัวเป็นเคาน์เตอร์จากภาค Foreign แล้วนะคะก็ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าและอยากที่จะเน้นมากๆเลยแพ็คนี้ให้เน้นไปที่การใช้แพ็ค Foreign นะคะจะไม่ค่อยเน้นไม่อยากจะเน้นไปให้มีการใช้แพ็คอื่นเยอะเกินไปเนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีศาลพระภูมิใช่มันมีศาลพระภูมิซึ่งเป็นจุดที่เรามองว่ามันเป็นไฮไลท์มากๆเลยสำหรับบ้านของเรานะคะก็คือรู้สึกว่ารู้สึกดีใจที่เราได้เห็นอ่าความเป็นวัฒนธรรมของประเทศเราเนาะความเป็นวัฒนธรรมไทยไปปรากฏอยู่ในเกมที่แบบว่ามีผู้เล่น หลายล้านคนทั่วโลกเนาะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่แปลกดีไม่เคยใช้มาก่อนเพราะว่าไม่เคยทำบ้านไทยๆมาก่อนเลยก็น่ารักดีนะคะ อันนี้มีปิ่นตรงปิ่นโตอะไรด้วยทุกคนก็เฟอร์นิเจอร์เขาก็น่ารักดีนะคะในส่วนของภาค Foreign เนาะ อืมมันก็แบบ มีความเป็นกาน้ำรูปช้างมีปิ่นโตมีเครื่องจักสานอะไรอย่างนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้จะวางของตกแต่งจุกจิกห้องครัวเนาะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเรา plan ไว้ว่าจะไม่ได้วางอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ให้ไป เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นบ้าน workation มันไม่น่าจะเลี้ยงสัตว์ได้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบมันไม่ได้ทุกคน คือดิฉันต้องมีชีวิตอยู่พร้อมกับแมวจริงๆ คือเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่มีแมว ไม่มีหมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่อุปกรณ์เลี้ยงแมวเข้าไปด้วยนะคะทุกคน ให้มันอารมณ์เหมือนเป็นรีสอร์ท pet friendly เนาะ ซึ่งถึงเราจะบอกว่าบ้านหลังนี้เราอยากให้มันเป็น feel บ้านเช่าบ้านปล่อยเช่าเนี่ย เราก็ไม่ได้ตั้งค่าล็อตให้มันเป็นล็อตที่ต้องปล่อยเช่านะคะ คือเราก็ทำให้มันเป็นล็อต residential ปกติเนี่ยแหละ ก็เราแค่อยากให้แบบ อ่า มันเป็น feel บรรยากาศมากกว่าเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับฟังก์ชันของ gameplay อะไรเนาะ ก็บ้านหลังนี้ test ให้หมดแล้วนะคะ functional หมดทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ สามารถใช้ฟังก์ชันหลักได้หมดทุกอย่างเลย ก็ test ให้หมดแล้วนะคะ สามารถโหลดไปเล่นได้จากแกลเลอรี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาใส่ส้วมแมวกันนิดนึง เดี๋ยวแมวจะไม่มีที่อึๆ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็มาตกแต่งเก็บรายละเอียดของอะไรต่างๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีการแวบไปแวบมามากเลย เพราะว่าเดี๋ยวแบบไปเจอชิ้นนั้นชิ้นนี้น่าสนใจก็อยากจะใส่ ชิ้นนู้นน่าสนใจก็อยากจะเอามาใส่ มันก็เลยแวบไปแวบมาไม่ได้เสร็จเป็นห้องๆไปนะคะ ก็ต้องขออภัยสำหรับความปวดหัวนิดนึงค่ะ ก็อันนี้วางที่นอนแมวนะคะ น้องจะได้มีที่นอนตอนกลางคืน แล้วก็แขวนป้ายตกแต่งนิดนึง วางเทียนตกแต่ง วางไฟตกแต่งนิดนึงนะคะ พยายามบ้านหลังนี้เราพยายามที่จะให้ความสำคัญกับในส่วนของ lighting มากๆเลย เพราะว่า อ่า ตอนกลางคืนมันมันโล่งอะทุกคน คือเราไม่ได้แบบ คือมันเป็นพื้นที่ open air ตอนกลางคืนมันอาจจะมืดมืดไปหมดเลย เราก็เลยต้องแบบวางไฟวางอะไรนิดนึงเนาะ อันนี้วางต้นไม้วางอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มีติดคอมแอร์ด้วยเพื่อความคลาสสิก ผ้าม่านนะคะ จะใช้จากภาค Florence เหมือนกัน ก็จะเป็นธีมเหลืองๆฟ้าๆตัดกับสีไม้เข้มๆเนาะ แบบที่เรา setting ไว้ให้บ้านทั้งบ้านก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้แหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ลับเล็บแมวนะคะ น้องจะได้ไม่ไปข่วนโซฟานะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็มาตกแต่งติดไฟเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะได้ดูแบบไม่มืดเกินไปเนาะ อันนี้ก็จะแบบมีหลายจุดที่ต้องติดเหมือนกัน จะได้ไม่ดูเป็นแบบ อ่า กุ๊กกุ๊กกูเนาะ คือ คือบ้านไทยทุกคน ทุกคนทราบด้วยทั่วกันใช่ไหมว่าถ้ามันมืดมันจะดูกุ๊กกู ก็จะเสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับบ้านของเราในวันนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหม ก็อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นไทยเดิมขนาดที่คุณผู้ชม request แต่ก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำสุดฝีมือเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ